สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ มาดูเพลี้ยชนิดหนึ่งค่ะ ที่เกาะอยู่ที่ผลของมะละกอนะคะ มีลักษณะคล้ายๆกับเพลี้ยหอยนะคะ เป็นแมลงปากดูดน้ำเลี้ยงค่ะ จะเกาะตามลำต้น ตามใบ ตามผลนะคะ ทำให้พืชหยุดการเจริญเติบโตได้ค่ะ วิธีป้องกันเบื้องต้นนะคะ โดยวิธีธรรมชาติค่ะ หมั่นดูมะละกอทุกวันนะคะ สังเกตดูว่ามีอะไรมาเกาะที่ผลหรือว่าลำต้นหรือเปล่านะคะ เพลี้ยหอยนะคะ จะชอบเกิดในช่วงฤดูร้อนหรือว่ามีอากาศที่ร้อนจัดค่ะ หมั่นรดน้ำบ่อยๆนะคะ ทุก 3 ชั่วโมงค่ะ เมื่อเราพบนะคะ เราต้องตัดกิ่งนะคะ หรือว่าผลที่พบเพลี้ยออกไปนะคะ จะได้ลดจำนวนปริมาณนะคะ เป็นแมลงที่ชอบมะละกอนะคะ ไม่เคลื่อนไหวค่ะ จนกว่าจะฟักออกมาเป็นตัวค่ะ 1 ตัวนะคะ สามารถขยายได้อย่างรวดเร็วค่ะ จะมีลักษณะนะคะ เป็นมีเปลือกหุ้มตัวค่ะ หลังจากที่แอดมินพบนะคะ แอดมินก็ได้ทำการตัดลูกที่เป็นเพลี้ยออกไปค่ะ ตอนนี้มะละกอก็สวยนะคะ ไม่มีเพลี้ยหอยแล้วค่ะ นอกจากจะพบเพลี้ยหอยที่มะละกอแล้วนะคะ เพลี้ยหอยยังเกิดกับมะนาว ส้มเขียวหวาน มันสำปะหลัง แคคตัสได้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ